รู้สึกว่าเซียนๆนะ อาจจะเป็น นะฮะ
คาดการณ์ว่ามันเลขมันจะต้องดังอยู่แล้วในอาจารย์แม่นะคาดการณ์ไปแล้วล่ะ
อ๋อ
เราคาดการณ์ไว้ก่อนแล้วล่ะ
เราจะไม่มีเลขลับเหมือนเขาบอก
ไม่เอามั้งเราก็เดี๋ยวค่อย เลขกลับหัวนี่เรายังไล่บันไดไม่ได้นะ บันไดเก่าน่ะไปได้ยังไปได้อยู่ที่เดิมอ่ะ
ครับ
หวยจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก กรอบเก่าเท่าไหร่ หวยวันนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรอบเก่าเท่าไหร่ ถ้าดูตามลักษณะเผลอๆจะได้3ตัวอีก อยู่ในกรอบข้างกรอบอะไรประมาณนี้ละ ลองไล่ดูดีๆเราไปเสี่ยงดูนะนี่ผมจะเป็นสุ่มแนวทางให้เฉยๆ
ครับ
เพราะว่าถ้าจะโชว์กันไปก็ หวยจะไปทางเดียวกับ3
แล้วก็วันไหน24
วันที่24เดือน11ส่วนมากจะพัวพันเกี่ยวกับเลขตัวนี้ถ้าคนฝันเห็นผมส่วนมากจะเกี่ยวกับตัวนี้ นะ อ๋อที่กรอบเก่ามันยังไปได้อะแต่มันจะมี อธิบายว่ามันจะแยกไปทางเลขล่างฝ่ายหนึ่ง แยกไปทางเลขบนฝ่ายหนึ่งนะ ผมอธิบายไปนี่แต่ผมไม่โชว์บันไดนะใครอยากรู้ก็ไปค้นบันได
บันไดเก่า
คลิปเก่า ก่อนเดี๋ยวผมยังไม่โชว์เพราะไม่พร้อมเลยไม่พร้อมวันนี้ไม่พร้อม สมาธิไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางครั้งถึงคาบเส้นบางทีเขาก็สลับบนสลับล่าง ในบันไดนะมีแนวทางแนวคิดอีกแบบหนึ่ง บางทีเรามองดูว่าเขาจะออกล่างแต่กลายเป็นบน สำหรับบันไดที่กรอบเก่าอ่ะบางครั้งก็ บนจะเป็นล่างมันสลับกันนะมีโอกาสอยู่นะ ตามที่ผมเคยทำมามันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เมื่อคืนแปลให้หน่อยครับฝัน เห็ดกับ อะไร เนาะ อ่านไม่จบ คืนฝันแปลหน่อยครับฝันเก็บเห็ด เด็ก เก็บเห็ดเด็กอะไรเนี่ยบังตัวนี้บัง อ๋อ เก็บเห็ด เก็บเห็ดเต็ม ครับ เก็บเห็ด เต็มอะไร เห็ดปกตินะ ก็จะมี 5มี6มี5มี6มี7นี่แหละประมาณนี้เลยเห็ด บางครั้งผมเคยฝันเก็บเห็ดมันก็ออก95ถ้าเห็ดเน่ามันจะออก50แบบนี้90 50เนาะ
ทำไมมาธรรมดา เอาสองชดเชยไปแล้ว
อ๋อ เลื่อนไปเห็นนะผมฝันเห็นเมื่อคืนแปลหน่อยครับฝันว่าเก็บเห็ด เต็มนาครับอ๋อเต็มนาเหรอ เห็ดที่เกิดในนา น่าจะเกี่ยว นาข้าวส่วนมากมากจะเกี่ยว กับเลข4เห็ด5เห็ด6ก็อยู่ประมาณนี้มั้งตามผมแปลไปตามที่ภาพตามภาพเลยเนาะ อายุ57 2510พอจะได้ไหมครับอายุ57 57ถ้า58เริ่มย่างดีเลขคู่จะดีกว่า ตามที่เคยเจอนะ58โอเคนะเมื่อ59 57ยังเบาๆหน่อย อันนี้เกี่ยวกับดวงหรือเปล่า อะไรอีกนอกเนี่ย ก็จะอธิบายไง
แต่ไม่กลับ
อันนี้
ไปต้องกลับ
บางคนน่าจะรู้แล้วอะไรอะประมาณนี้
532401 6ตัวเลยไหม
ไม่ต้องเผื่อหรอก
532401
ก็ไม่แน่นะ ดูลักษณะเหมือนในอาจารย์แม่อาจจะมี6ตัวรางวัลที่1นะ
1230
ผมว่าน่าจะเข้ารางวัลที่1นะ ไปช้อนกุ้ง มี9กับ0กับ1นะ ถ้าช้อนกุ้งอ่ะคือตามนามเลยกุ้งคือ9
บ้านหลังละอยู่ทั้งหมด7 คน
ที่ไปช้อนคือมันเป็นกลมๆคือเลข0น้ำก็1อ่ะ901อะไรเนี่ย oppo เขาตายไปแล้ว6วัน ตีฝันให้หน่อยอันนี้ ไม่เข้าใจเนาะ ฝันเห็นคนตายหรือเปล่า235ก็โอเคนะผมถือว่าชอบอยู่ ก็อยู่ในเป้าเราอยู่ นะครับแล้วก็มีจุดประสงค์อยู่ตัวเลขเราวางไว้อะ แต่เขาจะมาหรือเปล่าปีที่แล้วไม่มา มาบางตัวมาแค่ตัวเดียววันนี้ เป็นดอก757กับอะไรนะ8
เด็กถ่ายรูปไปให้ดู
กับ85
อีก2 ตัว
1ไปเป็นเลข7ก็ออก57 757ข้างล่างอะไรเนาะเดี๋ยวดู ข้างล่างรู้สึกว่าจะเป็น เดี๋ยวนะแป๊บเดียว ถือว่าเราแปลอยู่พี่แล้วก็ถือว่าไม่ถูกเท่าไหร่เพราะมันมี1 1กับ5มันกลายเป็น57หวยกรอก757กับ85 85เหมือนเลข 0ก็กลายเป็นเลข8อยู่ประมาณนี้
แปด 846นี่เต็มเต็ม
มันจะเล่นมุกเก่าหรือเปล่าไม่รู้48ย่าง49เอาลองดูนะแต่มันเราต้องแปลไปก่อนเพราะว่าหนึ่งถ้าดูปกแล้วก็รู้สึกว่าจะออกซ้ำนะ แต่รูปภาพจะต่างกันนิดหน่อยทีนี้ ธงชาติไปอยู่หลังพาน อนุสาวรีย์จะมาอยู่ข้างหน้าเท่ากับเลข5เนาะเบื้องต้นน่ะ ธงชาติไทยมี3สีก็ไปอยู่ข้างหลัง ปกติก็มี5แถบ นะครับแล้วก็มีอนุไอพานใส่ รัฐธรรมนูญนะมี2ชั้นพาน2ชั้น มันก็แปลตามนี้น่าจะรู้ว่า ถ้าผมแปลก็ส่วนมากจะแปลเหมือนเดิมแต่ผมต้องไปเจาะบันไดว่า ก็จะมาเว้นปีหรือจะขาดตัวมาตัวแบบนี้ต้องไปไล่แบบนั้นอีกรอบหนึ่ง นะครับมันมีโอกาสที่ปีที่แล้วออก575ปีก่อนออก093ปีก่อนนู้นออก235หรือเปล่าปีก่อนนู้น303เราไล่สเต็ปเขามาโอ้อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมปีที่แล้วเขาออก575อยู่กึ่งกลางเลย วันนี้จะต่ำหรือสูงว่าไปว่างั้นเถอะเอาในเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานไปก่อนให้ดูรูปกันนะเนี่ย ก็บิดนิดหน่อยมันก็ไปคนละตัวแล้วก็เลยผมพยายามพิถีพิถันเอาปีนี้ ปีใหม่ละ ฝันเห็นหมาสีดำนอนตายเบื้องต้นก็40นะ740 704ก่อน หมาดำนะ คุณแซนติ07อะไรวะ ลุงครับปี67แถวแถวกรอบวาง6ตัวได้เลยไหมครับได้ลองวางดูนะ แต่บางครั้งเราสามารถค้น6ตัวได้ในแถวแถวกรอบละได้เลยอ่ะ ผมก็น่าจะมองถ้ามองแบบตื้นๆเห็นแล้วละ เลข6ตัวนะ ถ้าขึ้น0เป็นอะไรถ้าขึ้น9เป็นอะไรอยู่ประมาณนี้ พอก็บีบ9บีบ6ออกสองข้าง ตัวที่จะมารวมกันเบื้องต้นไม่9ก็0เป็นหลักแสนนะ ถ้ามา9ตระกูล9ก็น่าจะ906 90อะไรไปแบบนี้901อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือก็จะเป็น011ก็ได้ ถ้านะครับ